วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ไปด้วย
ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ
เลขาธิการสำนักงานกอง ไปได้ได้เข้าเฝ้าที่ในพื้นที่และคณะ
ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังศรีทอง
รองอธิบดีบรมราชกุมารี
ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว มีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน คณะครูนักเรียน และกรรมการบริหารสถานศึกษา เฝ้าทูลละอองพระบาท ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวังศรีทอง กราบบังคมทูลรายงาน ผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีครูตำรวจตระเวนชายแดนหรือครูตชดจำนวน เก้า นาย ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดเรียนเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระหว่างปิดการเรียนการสอน ครูตชดได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อช่วยสอนหนังสือและนำผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ไปมอบให้ครอบครัวของนักเรียน จากนั้นตัวแทนนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษา กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับการวางแผนการศึกษาแก่นักเรียน สำหรับโรงเรียนนี้มีจำนวนนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่ ระดับปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และมัธยมศึกษาตอนปลายรวม สิบ คน นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ได้ประกอบอาชีพทั้งภาคราชการและเอกชน ทั้งยังได้ไปประกอบอาชีพในต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาและเครือรัฐออสเตรเลีย ในจำนวนนั้นมีจำนวนหนึ่งคนที่กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนนี้ โรงเรียนมีผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ อาทิด้านการเสริมสร้างศักยภาพด้านวิชาการ จัดสอนเสริมให้นักเรียนทุกวัน ทำให้ผลสอบ เอ็น ที ของนักเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ส่วนผลสอบ โอ เน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนสูงกว่าในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน แต่ยังคงต่ำกว่าระดับประเทศ จึงได้นำสื่อ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้แก่นักเรียน เพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์การเรียนดีขึ้น และการดำเนินกิจกรรมการประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงนักเรียน ได้นำผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมาประกอบอาหารได้อย่างเพียงพอ โรงเรียนนี้มีผลงานนวัตกรรมเด่นคือตู้ฟักไข่ ที่ครูตชดนำตู้เย็นเก่ามาประดิษฐ์เป็นตู้ฟักไข่ ซึ่งได้ดำเนินงานตามพระราชพระราชกระแสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยขยายผลไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอีก สิบสอง แห่ง เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายการซื้อเนื้อไก่เพื่อการบริโภค ทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องไก่ครบวงจรให้แก่นักเรียน และยังแจกจ่ายลูกไก่ให้แก่ผู้ปกครองของนักเรียน เพื่อนำไปเป็นไปเลี้ยงในครัวเรือน นอกจากนี้มีการเลี้ยงไก่ เป็ด และห่าน เลี้ยงกบและปลา มีแปลงผักต่างๆ เช่นคะน้าและผักบุ้ง กิจกรรมฝึกอาชีพของนักเรียนได้ดำเนินงานตามพระราชกระแส โดยส่งเสริมให้นักเรียนชาย ซ่อมจักรยานด้วยตนเองได้ เนื่องจากนักเรียนร้อยละหกสิบขี่จักรยานมาโรงเรียน ซึ่งได้รับการฝึกอบรมทักษะการซ่อม และดูแลจักรยานจากวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ในด้านการขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนไปสู่ชุมชน โรงเรียนมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการปลูกไผ่ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ และให้ความรู้ด้านการทำตลาดให้แก่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกไผ่ และแปรรูปอำเภอวังสมบูรณ์ ที่มีผลิตภัณฑ์หน่อหน่อไม้สด หน่อไม้ดอง ข้าวเกรียบหน่อไม้ และหน่อไม้ต้มพร้อมรับประทาน สามารถช่วยกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนได้ และทางวิสาหกิจชุมชนได้ใช้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือโรงเรียน อาทิ จัดอาหารเลี้ยงนักเรียนเวลาทำกิจกรรมต่างๆ และสนับสนุนปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในแปลงเกษตร สำหรับเรือนพยาบาลของโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนงบการก่อสร้างจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทั้งยังได้ช่วยสร้างบ้านให้นักเรียนยากไร้จำนวนสามหลังด้วย กิจกรรมห้องสมุดได้ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านหนังสือสารานุกรม โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมาช่วยจัดระบบหนังสือในห้องสมุด รวมทั้งจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่าย และรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายในครัวเรือน
พระพุทธเจ้า ดาบตำรวจหญิงห้องสมุด มีเปิดบริการดังนี้ มุมพระบรมฉายาลักษณ์มีหนังสือรวม สองพันสองร้อยสี่สิบสาม เล่มเนื้อหาสาระครบครัน มีสีสัน
เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทุ่งกระบิน ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว เดิมชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนธารน้ำใจสอง จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประชาชนในพื้นที่เห็นความสำคัญของการศึกษา เนื่องจากสถานศึกษาของรัฐบาล ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านทุ่งกระบิน ยี่สิบ กิโลเมตร คือโรงเรียนบ้านตาลหลังใน และโรงเรียนบ้านวังทองอีกทั้งการคมนาคมไม่สะดวก ซึ่งเกินความสามารถของเด็กวัยประถมศึกษาที่จะเดินทางไปศึกษาได้ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน มีครูตชดจำนวน เจ็ด นาย ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน และครูผู้ดูแลเด็กจำนวน สอง คน ในการนี้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการเรียน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน หก คน และระดับอุดมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ส่วนผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริต่างๆ อาทิด้านการพัฒนาการเรียนการสอน เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เรียนดีขึ้นตามลำดับ และได้ศึกษาต่อทุกคน ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยด้านการเรียนการสอน รวมทั้งสุขภาพของนักเรียนและครู จึงพระราชทานถุงยังชีพเพื่อการศึกษา โรงเรียนกพด ร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า แก่นักเรียน ในถุงยังชีพพระราชทานมีใบงานเรียนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ของใช้ส่วนตัว มีเมล็ดพันธุ์พืชด้วย เพื่อให้นักเรียนได้ปลูกผักที่บ้าน โดยโรงเรียนได้จัดครูไปสอนที่บ้าน สอนนักเรียนกลุ่มละ สามถึงสี่ คน ที่บ้านอยู่บริเวณใกล้กัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ห้องพยาบาลมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งกระบิน เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยให้ความรู้กับนักเรียนรู้จักป้องกันตัวเอง เช่นสวมหน้ากากอนามัย กินร้อนช้อนกลาง และล้างมือบ่อยๆ ทำให้ไม่มีนักเรียนติดเชื้อโรคดังกล่าว กิจกรรมด้านสหกรณ์มีการสอนเสริมวิชาสหกรณ์ เช่นการทำงานร่วมกัน โดยผ่านกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์และการออม รวมทั้งเรียนรู้ระบบการทำบัญชีรับจ่าย ซึ่งสร้างความเข้าใจและมีนิสัยรักการออมได้เป็นอย่างดี ในการนี้ทรงเน้นให้นักเรียนฝึกการทำบัญชีการเกษตร กิจกรรมห้องสมุดที่จัดหมวดหมู่ของหนังสืออ้างอิง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้อย่างมีขั้นตอน ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาต่อเช่นมุมสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมการประกอบอาหารกลางวันและการแปรรูปผลผลิตที่ได้จากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง โดยมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร ดำเนินงานโครงการ การขยายผลสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ภายใต้แผนการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ซึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทุ่งกระบิน เป็นโรงเรียนหนึ่งในสิบสี่แห่งที่ทางศูนย์ได้ถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ทำให้มีเพียงพอนำไปประกอบอาหารกลางวัน เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนรู้จักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะการทำเกษตรที่ปลอดสารพิษ สามารถนำความรู้ไปขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชนได้ เช่นปลูกพืชผักสวนครัว และสาธิตการปลูกพืชบนแคร่ ส่วนด้านปศุสัตว์เลี้ยงกบไก่ไข่และเป็ด ด้านการประมงเลี้ยงปลากินพืช เลี้ยงปลาดุก และเป็นตัวอย่างให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชน นอกจากนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง ปราจีนบุรี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สนับสนุนพันธุ์ปลาน้ำจืด เช่นปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก พันธุ์กบ ก้อนเชื้อเห็ดฟาง และพันธุ์กล้าไม้ป่า เช่นประดู่และยางนา เพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสนองพระราชดำริตามโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพระราชดำริให้กรมชลประทานจัดหาแหล่งน้ำเพิ่ม ซึ่งกรมชลประทานได้ดำเนินการวางท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงมายังโรงเรียน ทำให้มีน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งอย่างเพียงพอ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทุ่งกระบิน นักเรียนมีสุขภาพโภชนาการที่ดี มีทักษะอาชีพ สามารถนำไปใช้ในชีวิตได้ ตลอดจนมีจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมที่ดี
แก้ไขสัญญานะครับ เพราะว่ามีการจด พุทธเจ้าค่ะ
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พิรยานุเคราะห์หนึ่ง ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดสอนระดับก่อนประถมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดสิบเจ็ด คน มีครูตชดจำนวน หก นาย ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน และผู้ดูแลเด็กจำนวน สอง คน โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลให้แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงการส่งเสริมโภชนาการ และสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก พบปัญหาเด็กน้ำหนักเกินเกณฑ์ แก้ไขโดยการให้ความรู้ด้านโภชนาการแก่ผู้ปกครอง และให้เด็กออกกำลังกาย และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนด้วยการมอบใบงานตามบ้าน จัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ในกลุ่มที่มีศักยภาพ สำหรับกลุ่มที่ไม่สามารถออนไลน์ได้จะแจกสื่อ หกสิบ พรรษา ในการเรียนรู้ทดแทน โอกาสนี้ในนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กราบบังคมทูลรายงานผลการเรียน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ หก คนสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานกำลังใจและพระราชทานคำแนะนำ ถึงแม้ในช่วงนี้การเรียนจะลำบาก ก็ขอให้ตั้งใจเรียน เสริมสร้างความรู้จากแหล่งต่างๆ ด้านการเรียนการสอนได้ขยายโอกาสทางการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนได้พัฒนาครูด้วยการอบรมเสริมความรู้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ จัดสื่อการสอนเพิ่มเติม ทำให้นักเรียนสนใจเพิ่มขึ้น เช่นการสอนภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ช่วยให้สะกดคำบอกความหมาย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพีรยานุเคราะห์เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่นมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนรุ่นน้องในวันเด็ก ร่วมพัฒนาโรงเรียนเดือนละหนึ่งครั้ง เช่นการปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน จากนั้นได้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อาทิสหกรณ์นักเรียน แบ่งเป็นกิจกรรมร้านค้า นักเรียนจัดหาสินค้าทั่วไปมาจำหน่ายเอง และสินค้าเกษตรจากโรงเรียนกิจกรรมออมทรัพย์ มีการจัดสรรกำไรปันผลให้แก่สมาชิก สอนเสริมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจัดทัศนศึกษา กิจกรรมห้องสมุดแบ่งโซนอย่างชัดเจน มุมสื่อการเรียนรู้ทำมือ นักเรียนให้ความสนใจมากที่สุด กิจกรรมประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงนักเรียน มีผู้ปกครองสลับมาประกอบอาหารวันละสามคน โดยใช้วัตถุดิบจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่มีเพียงพอ และมีอาหารเสริมนมให้นักเรียนดื่มทุกเช้า ด้านโรงอาหารได้แบ่งพื้นที่อย่างเหมาะสมเป็นหมวดหมู่ อาทิอาหารวางบนชั้นไม่ยกสูง ข้าวสารและถั่วจัดใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด ชั้นวางอุปกรณ์จัดวางให้ใช้งานสะดวก ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกพืชผักหมุนเวียนตามฤดูกาล ครูนักเรียนผู้ปกครองปลูกผักปลอดสารพิษ และให้นักเรียนแต่ละชั้นดูแลแปลงผักแต่ละชนิดหลังเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อาชีพการเกษตรอย่างครบวงจร รวมทั้งการประมงเลี้ยงกบปลาดุกปศุสัตว์เลี้ยงไก่เป็ดได้ผลผลิตเพียงพอเหลือแจกจ่ายให้กับชุมชน สามารถให้ความรู้แก่ชุมชนและเก็บเมล็ดพันธุ์เข้าศูนย์เพื่อใช้ต่อไปได้ กิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนมีวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเข้าไปให้ความรู้ในการตัดผมชายตามหลักสูตร ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นักเรียนสามารถเปิดให้บริการตัดผมแก่นักเรียนด้วยกัน และชาวบ้านในชุมชนหลังเลิกเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย กิจกรรมอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการสานตะกร้า มีปราชญ์ชุมชนไปให้ความรู้เดือนละสองครั้ง เพื่อฝึกทักษะและสามารถไปประกอบอาชีพได้ เช่นเดียวกับการทำลูกประคบสมุนไพรที่พบในโรงเรียน ส่วนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคของโรงเรียนมีเพียงพอ และมีคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะมีทั้งบ่อบาดาล ระบบระบบประปาบาดาล และเครื่องกรองน้ำ โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแนวทางในการดำเนินงานต่อไป
สรุปแล้ววันนี้ได้ เยี่ยม สามโรงเรียนคือออนไลน์ก็รู้สึกว่า มีความ ก้าวหน้า ไป เพิ่มขึ้นจากเมื่อ ห้าปีที่แล้วที่ที่มาเยี่ยม แล้วก็ รู้สึกว่า มีกิจกรรมต่างๆที่ ร่วมมือกับทาง หน่วยงานต่างๆแล้วก็ ประชาชนในพื้นที่คือชุมชนชุมชุมชนแล้วก็มี ชมรมศิษย์เก่าเพิ่มขึ้นมา ก็เป็นกลุ่มที่จะร่วมมือผลักดันความเจริญของ โรงเรียนเพราะว่าแต่ละคนก็ได้ รับการศึกษาจากโรงเรียนก็ต้องมีมีความผูกพันแล้วก็ จะมา ร่วมมือให้ คนรุ่นหลังได้มีโอกาส มากขึ้นส่วน นักเรียนที่ รายงานนี่ก็ แต่ละคนก็ดู ตั้งใจและพูดจา ชัดเจนฉะฉานก็เรียกว่า ใช้ได้การเรียนก็ ดีขึ้น ก็คิดว่า จะทำให้ น่าจะ ก้าวหน้าดีถึงแม้ว่าจะมี ปัญหาที่ เป็นพิเศษ คือมีโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ต้องใช้หลักการที่เราได้ อบรมกันมา แต่ที่มีทุกอย่างคืออย่างรักษาความสะอาดวันนี้ก็มี ผู้แทนในหน่วยงานของสาธารณสุขที่ ดูแลทางด้านสุขภาพอนามัยสุขาภิบาล แล้วก็ อนามัยส่วนบุคคล ก็ เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ ละเลยไม่ได้